ครับผมได้รับแจ้งนะครับจากศูนย์สกัดกู้ภัยปลวกแดง มีอุบัติเหตุนะครับ เป็นรถบรรทุกหินพลิกคว่ำนะครับ มีผู้บาดเจ็บอยู่ในยานพาหนะนะครับ ตอนนี้กู้ภัย 12 นะครับ พร้อมด้วย 146 นะครับ เดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ แยกบึงตาใหญ่เลี้ยวซ้ายนะครับผม ท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับ ในซอยแยกบึงตาใหญ่ระมัดระวังด้วยนะครับ ขณะนี้ใช้ความเร็วนะครับ พอประมาณนะครับ รีบเดินทางไปได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในยานพาหนะนะครับผม แยกบึงตาใหญ่นะครับตำบลตรงนั้นตำบลละหารนะพี่ ใช่ไหม
ใช่เข้าไปบึงตา
ตำบลละหารนะครับ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ แยกบึงตาใหญ่เลี้ยวซ้ายเข้าบึงตาต้านะครับผม มีอุบัติเหตุนะครับ
น่าจะเป็น หมู่สอง
หมู่2ใช่ไหม
หมู่สองท่าเสร็จ
หมู่2นะครับ
แต่มันเข้าไปไม่ลึกนะ
ครับผมเขาบอกว่าประมาณกิโลนึง ในที่เกิดเหตุนั้นมีผู้บาดเจ็บนะครับ อยู่ในยานพาหนะนะครับ ผมเป็นรถ บรรทุก 18 ล้อนะครับบรรทุก 10 ล้อพลิกคว่ำนะครับผม ครับเรากำลังเดินทางไปที่เกิดเหตุณเวลานี้นะครับ ใช้ความเร็วพอประมาณนะครับ ผมพี่น้องประชาชนได้ยินเสียงนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางนิดนึงนะครับผม ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะครับ เป็นรถบรรทุก 10 ล้อหินพลิกคว่ำนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ กำลังออกตรวจสอบนะครับ ตอนนี้เราถึงนะครับ แยก บึงตาใหญ่แล้วนะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ก็ขอให้ผู้บาดเจ็บนั้นนะครับ ออกจากยานพาหนะให้ได้นะครับ ผมขอให้ได้รับความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าบึงตาใหญ่นะครับ ผมเข้าแยกบึงตาใหญ่ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมขอให้ได้รับความปลอดภัยนะครับ อย่าให้เป็นอะไรมากนะครับ ผม ตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้า
23แยกตาใหญ่23แยกตาใหญ่
แยกตาใหญ่มุ่งหน้าเข้าบึงตาต้านะครับผม พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะครับ ตอนนี้รถกู้ชีพนะครับกำลังรีบเดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ ผม ได้รับแจ้งนะครับโอ้ยมา น้องหมาอย่าดิน้องหมา <laughs> ตกใจครับ
อยู่ช่วงโค้งพอดีเลยใช่ไหมคุณมา
ครับ มันเลยกิโลแล้วครับ นี่ป่ะมอไซค์อยู่เนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่
ยังไม่เจอนะกู้ภัยยังไม่เจอ
นู่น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 ไฟแวบๆอยู่นู่นพี่
เข้ามาประมาณ
นะครับตอนนี้
ร่วมๆ2 กิโลแล้ว
เข้ามาข้างในนะครับ น่าจะใช่นะพี่ เนี่ย ใช่ปะ ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ปะ
กู้ภัยว่าถึงที่หมายว่าถึงที่หมายช่วงสะพาน
อ๋อใช่ใช่ใช่ เป็นไงบ้างพี่ คนออกมายัง
คนน่าจะอยู่คนขับน่าจะอยู่นะครับ
อ๋ออยู่นู่นใช่ไหม ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัยดีครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม ได้รับแจ้งนะครับจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงมีอุบัติเหตุนะครับบนถนนในซอยบึงตาใหญ่ที่จะทะลุออกบึงตาต้าได้นะครับผม นี่ครับเป็นรถบรรทุกนะครับหินเสียหลักลงข้างทางนะครับ ตอนนี้ผู้ขับขี่ออกจากยานพาหนะมาแล้วนะครับ ออกจากยานพาหนะมาแล้วนะครับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับแต่รถได้รับความเสียหายนะครับผม ก็ตอนนี้สายไฟขาดนะครับสายไฟขาด นะครับก็ระมัดระวังนะครับในป่าปาล์มนะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณเวลานี้นะครับ เป็นรถบรรทุกนะครับผมเสียหลักนะครับ นี่ครับร่องรอย พุ่งเข้าไปนู่นเลยนะครับผม ผู้ขับขี่ปลอดภัยนะครับตอนนี้การไฟฟ้านะครับมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับการไฟฟ้าปลวกแดงมาถึงแล้วนะครับขอบคุณมากๆเร็วมากเลยนะครับผมนะครับรวดเร็วทันใจ นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ขับขี่ให้เจ้าของ บริษัทรถด้วยนะครับผม นี่ครับเข้าข้างทางตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับผม กู้ภัยปลวกแดงออกตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งนะครับผมนี่ครับ พุ่งเข้าไปนู่นนะครับผม เห็นแต่หลังคา นะครับ หัวเก๋งรถพังนะครับผม แต่คนปลอดภัยนะครับคนปลอดภัย ตอนนี้ไฟฟ้ามาแล้วนะพี่ สายขาดเส้นไฟฟ้ากำลังตัดไฟให้อยู่ นี่ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่คนขับนะครับผมนะครับให้ได้รับความปลอดภัยนะพี่นะ ครับนี่ครับ อุบัติเหตุนะครับผมเป็นรถบรรทุกหินนะครับเสียหลัก พุ่งเข้าไปในป่านี่ครับผม ชนเสาไฟหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็มาตรวจสอบอยู่ นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้พี่ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพระนิวระยองนะครับ นะครับน้องปี๊ดนะครับ พร้อมด้วยกู้ภัยปลวกแดง นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บผู้ขับขี่นะครับผม นะครับ ชนเข้านี่เลยนะครับผม
บอกว่า โดนไม่ได้โดนธรรมดาเลย
นะครับเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกหินนะครับ รถพ่วงบรรทุกหิน นะครับ แต่รับความเสียหายนะครับ หัวเก๋งรถนะครับผม แต่คนปลอดภัยนะครับ คนปลอดภัย นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใช้วินลาก